ความจริงของผู้หญิงที่ผู้ชายจะต้องรู้นะคะ ใครที่ได้ฟังคลิปนี้คุณจะเข้าใจผู้หญิงมากขึ้น เวลาคุณดิวกับเขาหรือคุณอยากจะไปจีบเขาเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่าคุณจะเข้าหาเขาแบบไหน คุณถึงจะได้ใจเขามาครอง คลิปนี้กูจะบอกว่าผู้หญิงต้องการอะไรในความสัมพันธ์ด้วยนะคะมาดูกันนะ ข้อแรกนะคะก็คือผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นคนที่ต้องการความมั่นคงในเรื่องของการเงินอันเนี้ยครูว่าแทบจะทั้งโลกนะ ถ้าสมมุติว่าเรามาอยู่กับเขาหรือเราเป็นแฟนเขานะคะ แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความมั่นคงทางด้านการเงิน ผู้หญิงหลายคนตัดสินใจที่จะถอนตัว เพราะว่าคุณต้องรู้อย่างนี้ก่อน ผู้หญิงเนี่ยเขาต้องการความรู้สึกปลอดภัย และเรื่องของเงินก็คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย ถูกไหมในความสัมพันธ์ในความเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เขาจะรู้สึกกังวลเกี่ยวกับอนาคตถ้าสมมุติเราอยู่กับเขา แล้วเขารู้สึกว่าการเงินของเรามันไม่ค่อยมั่นคง หรือมันมีแบบขึ้นขึ้นลงลงจนน่ากลัวอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผู้หญิงก็จะเริ่มถอยจากความสัมพันธ์ไป แต่ถ้าเกิดการเงินของเรามีความมั่นคงมีรายได้ที่มันเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีการใช้จ่ายที่มีการวางแผน เขาก็จะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่คิดเป็นนะคะ เขาก็จะอยากจริงจัง อยากมีอนาคตด้วย ข้อที่2ค่ะ ในช่วงวัยรุ่นนะคะ จะเป็นช่วงที่ผู้หญิงเนี่ยอาจจะเลือกผู้ชายที่ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นมากกว่าผู้ชายที่เรียบร้อยนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยแบดบอยหรือเปล่าครูเกรซที่ได้ใจผู้ชายส่วนใหญ่วัยรุ่นนะคะใช่ <laughs> เพราะว่าช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงที่ผู้หญิงเนี่ยเขา ยังอยากรู้อยากเห็นยังอยากลอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เข้ามาแบบท้าทายให้เขาได้ลุ้นให้เขาได้ตื่นเต้นนะคะหวือหวาอะไรเงี้ยเขาจะให้ความสนใจเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจบางทีทำไมผู้หญิงหลายคนถึงไปชอบคนที่แบบ เขาเรียกว่า ผาดโผนอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเพราะเขายังอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะคะก็จะได้ใจเขาไปง่ายหน่อย แต่พอมาถึงวัยสักประมาณ เกือบ30หรือ30ไปแล้วเนี่ย ผู้หญิงจะมีความคิดอีกแบบและผู้หญิงจะไม่ค่อย อยากจะจริงจังกับคนที่ผาดโผนและ ถูกไหมเพราะเขาผ่านช่วงวัยรุ่นมาแล้วเขาเรียนรู้มาแล้วนะคะเขาก็จะชอบผู้ชายที่ให้ความมั่นคงทางด้านอารมณ์กับเขามากกว่า นะคะก็คืออาจจะหันมาสนใจคนที่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วฉันไม่เสี่ยงนะ จะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าแต่ก็ต้องผ่านช่วงวัยรุ่นมาก่อน น้อยคนนะคะที่จะแบบไปชอบผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยยิ้มยิ้มติมติมไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าจีบจริงไหมในช่วงวัยรุ่นเราจะมองข้ามไปเลย <laughs> อันนี้เป็นธรรมชาตินะคะ ต่อมาเนาะข้อที่3นะคะก็คือว่าคุณต้องรู้ว่าเวลาอยู่กันไปในความสัมพันธ์เนี่ยเวลาเป็นคู่กันแล้วเป็นแฟนกันแล้วผู้หญิงหลายคนก็จะข้ามเส้นก็คือจะไม่ให้ความเคารพเราแต่ครูเกรซจะบอกว่าจริงๆเนี่ยสิ่งนี้มันเกิดจากการที่ผู้ชายไม่สื่อสารกับเขาตั้งแต่แรกเพราะว่าการที่คุณไม่สื่อสารตั้งแต่แรกผู้หญิงก็จะไม่รู้สึกว่าเขาทำอะไรที่มันไม่ดีจนเกินไปเขาก็จะเห็นว่าเอ้ยคุณรับได้พอเห็นว่าคุณไม่ว่าอะไรคุณรับได้เขาก็จะเพิ่มลิมิตมากไปเรื่อยๆมันก็เลยเหมือนทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมเขาขี้บ่นจังทำไมเขาพูดเยอะจังทำไมเขาว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆเรื่องนี้แก้ได้แต่ต้องแก้ตั้งแต่เริ่มต้นความสัมพันธ์ บางคนอาจจะมาแก้แบบหลังๆแล้วมันค่อนข้างจะยากนะคะเพราะว่าเขาเคยชินกับเราแล้วไงถูกไหมก็ที่ผ่านมาไม่เห็นว่าอะไรนี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์ถูกล้ำเส้นด้วย คำพูดที่ไม่ดีนะคะหรือว่าคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่อยากฟังคุณก็ต้องสื่อสารกับเขาให้ชัดเจนตั้งแต่แรกว่าอันเนี้ยได้นะจ๊ะแต่บางทีบางอย่างก็ไม่ได้เนาะพี่ไม่ไหว <laughs> ข้อที่4ค่ะผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่เชื่อการกระทำมากกว่าคำพูดนะคะทำไมถึงครูเกถึงพูดแบบนั้นคือบางทีเรามองว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยเชื่อจังเวลาใครพูดอะไรเชื่อหมดผู้ชายบอกว่ารักก็เชื่ออะไรเงี้ยผู้ชายบอกว่าน้องมีเธอคนเดียวก็เชื่ออะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะครูจะบอกว่าเขาเชื่อระดับหนึ่งเขาเชื่อไม่หมดแต่ลึกๆแล้วอ่ะผู้หญิงเนี่ยจะเชื่อที่การกระทำเพราะว่าผู้หญิงเซนส์แรงถ้าเขารู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดกับสิ่งที่คุณทำอ่ะมันไปกันคนละทางอ่ะอันเนี้ยเขาจะเริ่มคิดแล้วว่าตกลงรักเขาหรือเปล่าตกลงมันเป็นอย่างที่คุณพูดจริงหรือเปล่าผู้ชายบางคนก็จะมีความคิดว่าถ้าเราบอกรักผู้หญิงคนนี้ไปเดี๋ยวเขาก็คงเชื่อสนิทใจเลยครูเกตครูจะบอกให้ว่าเป็นไปไม่ได้ผู้หญิงอะเซนส์แรงมากเมื่อไหร่ที่มันดูทำแม่งทำแม่งทำกับพูดคนละอย่างเนี่ยเขาจะเริ่มสืบแหละเขาจะเริ่มสงสัยในตัวคุณแล้วนะคะครูเกตก็เลยมองว่าถ้าคุณจริงใจกับเขาก็พูดกับเขาไปตรงๆเลยดีกว่านะคะดีกว่าเลี้ยงไข้ไว้ดีกว่ายื้อไว้อะไรเงี้ยมันก็ไม่เป็นผลดีทั้งสองคนข้อที่5ค่ะผู้หญิงชอบคนที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ชอบเป็นคนที่ เป็นผู้ชนะ อันนี้จริงๆไม่ได้มาเพิ่งเป็นยุคสมัยนี้นะผู้หญิงเป็นแบบนี้มานานแล้วผู้หญิงชอบจ่าฝูงผู้หญิงชอบผู้นำผู้หญิงชอบอะไรที่ดู มีบารมี ดูประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยดูภาพรวมแล้วแบบโอ้ดีจัง อันนี้เป็นธรรมชาติเพราะว่า พอมองไปแล้วรู้สึกปลอดภัยแล้วก็มั่นคงนั่นเองนึกออกไหมเพราะผู้หญิงเขาชอบให้คนที่มีวุฒิภาวะประมาณนี้มาปกป้องเขามาดูแลเขาเขารู้สึกว่าเขาฝากชีวิตเอาไว้ได้นะคะ และผู้หญิงก็จะ ไม่ได้ปลื้มเท่าไหร่กับผู้ชายที่มีชีวิตแบบขึ้นขึ้นลงลงหรือว่าผาดโผนมากเกินไป หรือมีการแบบย้ายถิ่นฐานตลอดอย่างเงี้ยอันนี้สมมุตินะ สมมุติเขาย้ายถิ่นฐานตลอด ปีหนึ่งบางทีย้ายแบบ3ครั้ง4ครั้งอย่างเงี้ย ซึ่งคุณต้องเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งในการที่จะไปตั้งต้นอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งอ่ะ อันเนี้ยเขาจะเริ่มกังวลแล้ว เขาจะเริ่มรู้สึกเขาไม่ปลอดภัย รู้สึกไม่มั่นคง นะคะ การที่เราจะทำให้เขารู้สึกมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยได้เนี่ย เราจะต้องเขาเรียกว่าทำให้เขารู้สึกว่าวางใจเถอะว่าเดี๋ยวชีวิตมันดีแน่นอน อะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่มีการเปลี่ยนอะไรที่มันน่ากลัวอย่างเงี้ยเขารู้สึกมั่นคงนะคะ หรือว่า เราจะไม่มีอะไรที่เสี่ยงในเรื่องของการเงินแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็จะรู้สึกมั่นคง แต่เหมือนที่เกยกตัวอย่าง สมมุติว่าเราย้ายบ่อยมากเลย <laughs> เดือนปีนึงสมมติคุณย้าย 3-4 ครั้งเงี้ยเขาจะรู้สึกโอ๊ยมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ มันต้องเริ่มใหม่ตลอดเลยอ่ะอะไรเงี้ย แล้วบางทีการย้ายบ่อยมากๆ คือหมายถึงว่าคุณมูฟไปกับเขาด้วยนะคะ การย้ายบ่อยมากๆเนี่ยมันต้องปรับ ตัวเยอะมากเหมือนกัน ทั้งในเรื่องของสภาพแวดล้อมที่นั่นใช่ไหมผู้คนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาจะรู้สึกแบบ โอ๊ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ <laughs> อันนี้เป็นธรรมชาตินะ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงเขาไม่ได้รักคุณ แต่มันเป็นธรรมชาติที่เขาจะรู้สึกกังวล ไม่ค่อยรู้สึกมั่นคงในชีวิตความสัมพันธ์เท่าไหร่ ข้อที่6นะคะ ผู้หญิงชอบผู้ชายที่กล้าหาญแล้วก็ชัดเจน อันนี้ครูเกตยกตัวอย่างเรื่องนี้หน่อยเนาะ เรื่องการให้สถานะนะคะ คือบางคนนะบอกว่าครูผู้หญิงเขาคุยหลายคนน่ะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยยังไม่มั่นใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคนนี้ยังไงกันแน่เนี่ยครูเกตอะไรเงี้ย คือคุณต้องเข้าใจผู้หญิงอย่างนี้ ผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นอะไรที่เขาดูคุณอยู่ว่าคุณกล้าที่จะบอกกับคนอื่นไหมว่าเขาเป็นแฟนนะคะ อันนี้คือผู้หญิงมองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว บางทีเนี่ยเขาไม่พูดหรอก แต่ว่าเขาอยากให้คุณทำนะคะ เขาอยากให้คุณแสดงตรงนั้นให้เขาเห็น พิสูจน์ตรงนั้นให้เขาเห็น โดยที่เขาไม่ต้องขอร้องอะเพราะว่าการที่ไปขอร้องว่าให้สถานะฉันเถอะ ให้สถานะฉันมาเถอะ มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกเสียศักดิ์ศรีไง แต่ผู้ชายต้องรู้ว่าคบกับเขาแล้ว เราก็ต้องประกาศหรือว่าให้สถานะ และสิ่งเนี้ยมันจะยิ่งทำให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขารักคุณมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเขาจะรู้สึกว่ากระยิมยิ้มย่องอะไรไม่เลย แต่เขาจะทำเพื่อคุณมากขึ้น คุณรู้ไหมว่าความสำเร็จของผู้ชายหลายๆคน หรือว่าชีวิตดีๆของผู้ชายหลายๆคนน่ะ มันเกิดจากการที่คุณให้เกียรติผู้หญิงคนนั้นนะคะ เขาก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นมิตรที่ดีของคุณ เป็นคู่ชีวิตที่ดีของคุณ เป็นเพื่อนคู่คิดที่ดีของคุณ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณเลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดคุณพร้อมที่จะให้เกียรติเธอ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผู้ชายหลายคนอาจจะไม่เข้าใจ ผู้ชายคิดว่าผู้หญิงอยากได้สถานะ ผู้หญิงเรียกร้อง ไม่ใช่เลย สิ่งที่มันจะตามมาหลังจากที่คุณ ให้ความชัดเจนกับเธอเนี่ย คุณยังมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอีกเยอะมาก เพราะอันนี้มันเป็นพลังอย่างหนึ่งของผู้หญิงที่ผู้หญิงเขามีความรู้สึกว่าโอเคละคนเนี้ย เขามีความชัดเจนเขามีความกล้าหาญมันถูกใจฉันเพราะฉะนั้นฉันก็จะตอบแทนเธอ ด้วยเขาเรียกว่าความจงรักภักดีเหมือนกันคือคุณวินวินทั้งสองฝ่าย นะคะอ่ะโอเคนะทั้งหมดนี้นะคือสิ่งที่ครูอยากจะบอกผู้ชายนะคะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติของผู้หญิงเลยที่บางทีคุณอาจจะไม่เคยรู้เนาะความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของพวกเราด้วยนะคะ